พ่อต้องไปทำงานทุกวันเนี่ยก็เพื่อเจ้านะรู้ไหม เงินก็เหลืออยู่แค่นี้ลูก เราไม่น่าเอาเงินไปเปย์เด็ก ไปเลี้ยงหมูกระทะสาวๆเลย เดี๋ยวนะ โทรศัพท์เข้าอ่ะ
จบ
ซ้ายของจางเจ้ายูมีหมัด
พี่นุคุงขอตังค์ซื้อขนมหน่อยตี
จิ้มลำตัวไป
อะไรอะจูเนียร์ไม่มีตังค์เหรอ
ก็พ่อเติ้ลไม่ทิ้งตังค์ไว้ให้ผมเลยอะปล่อยให้ผมหิวอยู่บ้านคนเดียว
ไอ้แค่พอเตอร์อีกอะอ่าอ่ะนี่นี่พี่มีได้เหรียญเนี่ย
ไม่เอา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 ผมกลัวไม่เอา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 
กลัวอะไรเนี่ยแค่เหรียญเนี่ย
ไม่เอา ก็คือว่า
โอ้ยจูเนียร์ พ่อเนี่ยรักเจ้ามากเลยรู้ไหม เฮ้ย พ่อต้องไปทำงานทุกวันเนี่ยก็เพื่อเจ้านะรู้ไหม แต่ช่วงเนี้ย พ่อน่ะติดขัดเรื่องเงิน เลยไม่มีเงินซื้อขนมให้เจ้าเลยรู้ไหมลูก เฮ้ยจูเนียร์ จะให้กินนมหมาเลือกกูจะติดเชื้อ เงินก็เหลืออยู่แค่นี้ลูก เราไม่น่าเอาเงินไปเปย์เด็ก ไปเลี้ยงหมูกระทะสาวๆเลย เลยไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกเนี่ยกินเลย อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวนะ โทรศัพท์เข้าอ่ะ ฮัลโหล น้องเคที่เหรอจ๊ะ โอ้ยว่างสิจ้าว่างอุ้ย เอาเดี๋ยวพี่ไปตอนนี้เลยจ้ะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เออจ้าจ้าจ้า เฮ้ย จูเนียร์เฮ้ยลูกลูกเป็นไรเป็นไร เป็นไรลูกโอ๊ยอะไรติดคออะไรติดคออะไรติดคอลูกอ้าจูเนียร์จูเนียร์อ๋อ จูเนียร์ ออกมาออกมากลืนอะไรลงไปกลืนอะไรลงไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมจะเอาแบงค์ผมจะเอาแบงค์อ่ะ
อ๋อกลัวเหรียญเหรออ่ะอ่ะรำคาญเอาแบงค์ไปอืม
เย้ ขอบคุณครับเอ้ยได้แบงค์แล้วเย้ เฮ้ยแผนสำเร็จแล้วหลอกพี่นุคุงได้ได้แบงค์มาแล้วอย่างนี้แหละจะได้กินขนมได้อิ่มเพราะเหรียญมันซื้อขนมไม่อิ่ม เอาละเอาไปซื้อขนมดีกว่า
คนอะไรวะกลัวเหรียญดาราก็ไม่ใช่ อย่าไปสนใจเลยดูมวยต่อดีกว่าเออเออบัวขาวบัวขาวอืมอืมศอกศอกเข่าดิ มันมันมันอืมวงในวงในวงใน วงในสวยสวยอืม